โอกาสในการพัฒนาเศรษฐกิจของประเทศโอกาสชีพพร้อมมอบความสุขให้โอกาสที่ความรู้ถูกส่งต่อโอกาสที่จะใช้ชีวิตอย่างปลอดภยัยโอกาสที่จะอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่ดี ได้อยู่ร่วมกับธรรมชาติอย่างสมดุลและไม่ว่าโลกนี้จะเปลี่ยนแปลงไปแค่ไหนต้นน้ำกลางน้ำและปลายน้ำเราก็พร้อมจะสร้างโอกาสให้กับทุกคนรกรมทรัรพยากรธรณีกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดลอ้อมพร้อมสร้างโอกาส และบริหารจัดการทรัพยากรธรณีผ่านการมีส่วนร่วมจากทุกภาคส่วนมุ่งเน้นต่อยอดและขยายผลจากโอกาสเล็กๆที่มองเห็นแล้วขยายโอกาสนั้นสู่ทุกคนในประเทศไทยโอกาสทางเศรษฐกิจของชาติที่ไม่เคยละเลยสิ่งแวดล้อมกลุ่มทรัพยากรธรณีเร่งดำเนินการจัดทำฐานข้อมูลทรัพยากรแรกของประเทศไทย ตามพระราชบัญญัติแร่พุทธศักราช2,560มีความสมบูรณ์และเชื่อมโยงกับทรัพยากรธรรมชาติประเภทอื่นเกิดการบริหารจัดการแบบองค์รวมสนับสนุนการทำเหมืองแร่แบบมีธรรมาพิบาลและเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม Green and Smart Mining เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อประเทศชาติส่งเสริมระบบเศรษฐกิจประเทศแบบครบวงจรนับเป็นการขับเคลื่อนปฏิรูป การบริหารจัดการแรกอย่างแท้จริงโอกาสในการอนุรักษ์มรดกทางธรรมชาติอันทรงคุณคา่ากรมทรัพยากรธรณีส่งเสริมและอนุรักษ์แหล่งท่องเที่ยวที่เป็นแหล่งมรดกธรณีต่อยอดการพัฒนาสู่อุทยานธรณี Geo Park พื้นที่ที่มีความสำคัญและโดดเด่นทางธรณีวิทยาธรรมชาติวิทยาและวัฒนธรรม มีเรื่องราวที่เชื่อมโยงคุณค่าของพื้นแผ่นดินกับวิถีชีวิตชุมชนที่อาศัยอยู่ในพื้นที่ซึ่งมีการบริหารจัดการแบบมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วนโดยการอนุรักษ์การถ่ายทอดความรู้และการพัฒนาอย่างยั่งยืนและยังมุ่งเน้นแหล่งธรณีวิทยาที่สำคัญของประเทศไทยที่มีความเสี่ยงต่อการพังทลายโดยใช้วิธีการสำรวจธรณีเทคนิคและธรณีวิศวกรรม เพื่อวางแนวทางการป้องกันก่อนที่จะต้องสูญเสียแหล่งมรดกทรณีสำคัญทางประวัติศาสตร์โอกาสในการใช้ชีวิตที่ปลอดภัยอย่างรู้เท่าทันกรมทรัพยากรธรณีเตรียมความพร้อมรับมือธรณีพิบัติภัยในรูปแบบต่างๆที่อาจเกิดขึ้นในประเทศไทยด้วยการสำรวจและจัดทำแผนที่เสี่ยงธรณีพิบัตภิภัย ศึกษาวิจัยแผ่นดินไหวจัดตั้งห้องปฏิบัติการพัฒนาระบบซอฟต์แวร์เพื่อพร้อมแจ้งเหตุพร้อมรับมือกับปัญหาการกัดเซาะชายฝั่งที่เกิดจากการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ Climate Change อย่างทันท่วงทีและโอกาสในการส่งต่อองค์ความรู้สู่คนรุ่นต่อไปกรมทรัพยากรธรณี เล็งเห็นถึงความสำคัญด้านการศึกษาขนขวาและเผยแพร่ความรู้ด้านธรณีวิทยาและทรัพยากรธรณีสู่สาธารณชนเพื่อการอนุรักษ์และเป็นประโยชน์ต่อสังคมจึงจัดตั้งพิพิธภัณฑ์ธรณีวิทยาที่สมบูรณ์แบบขึ้นในภูมิภาคต่างๆทั่วประเทศในรูปแบบที่ทันสมัยน่าสนใจด้วยระบบนำชม v i r t u a l อ u ์ e u m ผู้ชมสามารถทดลองสัมผัสความรู้ในแง่มุมต่างๆได้ด้วยตนเอง พร้อมสนับสนุนงานวิจัยต่อยอดธรณีวิทยาอื่นๆเพื่อสร้างงานสร้างอาชีพให้กับชุมชนท้องถิ่นนับเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวและพัฒนาคุณภาพชีวิตอย่างยั่งยืนหากมองไปในอนาคตเรายังคงก้าวไปหาโอกาสใหม่ๆอยู่เสมอกรมทรัพยากรธรณีประสานความร่วมมือระหว่างประเทศเพื่อสร้างเครือข่ายกับนานาชาติ มีพันธมิตรที่ร่วมแลกเปลี่ยนองค์ความรู้สร้างโอกาสในการพัฒนาและบริหารจัดการทรัพยากรของชาติเพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืนมุ่งสู่คุณภาพชีวิตและความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นของประชาชนและสังคมโดยรวมในโลกแห่งฐานวิถีชีวิตใหม่ New Normal กรมกรทรัรพยากรธรณีกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดลอ้อม